คดีน้องชมพู่เกือบติดคุกเพราะพระ ลุงพลเคืองพระให้การผิด จากกรณีที่นางสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่เกิดข้อข้องใจว่า 11 พฤษภาคม 63 ช่วงบ่ายเวลา 14 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกานายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่หายตัวไปไหนนั้น ล่าสุดพระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสวัดป่าภูผาแอกบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารยืนยันว่าตอนที่ลุงพลเดินทางมารับพระลุงพลทราบแล้วว่าน้องชมพู่หายตัวไป โดยเมื่อ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาอาตมาจำช่วงเวลาไม่ได้ลุงพลได้ขับรถมารับพระอาจารย์สุรัตน์ เมื่อขนของขึ้นรถเสร็จ ลุงพลก็มากราบลาพระอีกรูปภายในศาลาที่จะไปจำพรรษาที่อื่นระหว่างนั้นอาตมาได้ยินเสียงลุงพลพูดสั้นๆว่าน้องหายเดี๋ยวส่งพระเสร็จจะกลับมาตามหายืนยันว่าได้ยิน ดังนั้นจริงๆจากนั้นลุงพลก็ขับรถไปส่งพระ ทางด้านนายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่บอกว่าวันดังกล่าวหลวงพ่อน่าจะจำผิด อาจจะเกี่ยวกับเวลาที่คลาดเคลื่อน ยืนยันว่าวันที่ไปรับพระยังไม่รู้ว่าชมพู่หายตัว และไม่ได้พูดคุยกับพระถึงเรื่องชมพู่หายแต่อย่างใด นางวงปู่ฝ้ายอายุ 53 ปีชาวบ้านกกอกที่เห็นลุงพลไปส่งพระบอกว่าในวันที่ 11 พฤษภาคมเวลาประมาณ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาขณะที่ตนนั่งอยู่ที่เก้าอี้หินอ่อน บริเวณบ้านเพื่อนอยู่เยื้องกับซุ้มประตูวัดภูผาแอก ได้ยินเสียงลุงพลชวนไปส่งพระซึ่งขณะนั้นหันไปเห็นลุงพลแค่ไม่นานซึ่งในตอนนั้นเห็นแค่ลุงพลแค่คนเดียวและไม่รู้ว่ามีใครอยู่ในรถอีกหรือไม่ นางสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่บอกว่าอยากให้ลุงพลตอบคำถามว่าช่วงเวลา 14 ถึง 16 นาฬิกาของวันที่ 11 พฤษภาคมตอนนั้นลุงพลอยู่ที่ไหนและทำอะไรทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงมาสอบถามประเด็นนี้กับตนหลายครั้งคดีน้องชมพู่พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชหรือสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล มั่นใจว่าตำรวจและพนักงานสอบสวนยังทำคดีนี้อยู่เพียงแต่ว่าเก็บเป็นความลับกำลังรวบรวมพยานหลักฐานมั่นใจว่าตำรวจรู้ตัวคนร้ายหมดแล้ว เพียงแต่รอการรวบรวมพยานหลักฐานใหม่ที่จะออกหมายจับได้ คดีนี้ที่ล่าช้าตั้งแต่แรกเริ่ม รู้สึกเสียดายเพราะรู้ผลการชันสูตรพลิกศพช้าเกินไป ถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืนศพมีรอยเหมือนถูกไม้ตีที่แผ่นหลังจะทำให้หาตัวคนร้ายได้เร็วขึ้นเชื่อว่าจะจับคนร้ายได้อย่างแน่นอนตำรวจสอบปากคำทั้งหมดต้องมีคนรู้เห็นกับคดีน้องชมพู่คดีนี้ต้องมีคนเกี่ยวข้องหลายคนทำคนเดียวไม่ได้ทั้งนี้สำหรับคดีน้องชมพู่ตำรวจมีการเรียกชาวบ้านกกอกนั้นหลายคนเข้าให้ปากคำหลายครั้งเช่นนายวัชรินทร์พ่อแบม12ครั้งนายแอมพิษณุพร10ครั้ง นางนรินทร์หรือป้าถอน2ครั้ง รวมถึง นายม็อกพยานของลุงพลมากกว่า2ครั้ง ด้านพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรอดีตที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการการปฏิรูปตำรวจเปิดเผยว่าตนมองว่าคดีของน้องชมพู่ผ่านมามากกว่า3เดือนแล้วที่ตำรวจชุดทำงานยังเงียบเพราะคดีเดินต่อไปไม่ได้แล้วจะจับใครก็ไม่ได้เพราะหาหลักฐานแจ้งจับใครไม่ได้ จากที่ก่อนหน้านี้คิดว่าจะแจ้งจับใครสักคนซึ่งการตรวจ DNA ก็คงไม่พบหลักฐานเพิ่มเติมเพราะถ้ามีหลักฐานก็คงออกหมายจับไปนานแล้วและคิดว่าไม่มีการค้นหาหลักฐานเพิ่มแล้วคิดว่าอีกไม่นานตำรวจน่าจะถอดคดีเพราะมาถึงทางตันแล้วทั้งนี้ตนคิดว่าตำรวจเดินพลาดที่ทำให้เป็นคดีการฆาตกรรม ตนนั้นมองว่าควรทำให้เป็นคดีเด็กเสียชีวิตผิดธรรมชาติตั้งแต่แรกเพราะยังไม่มีหลักฐานเอาผิดคนร้ายซึ่งถ้าหากมีหลักฐานค่อยแจ้งจับคนร้ายภายหลังได้การที่เป็นคดีฆาตกรรมแต่หาคนร้ายไม่ได้คดีนี้จึงจบไม่ลงแบบนี้คดีน้องชมพู่สรยุทธ์ไขปมจับโป๊ะลุงพล คดีน้องชมพู่หลุดพิรุธเพียบตั้งแต่ต้น ยังคงต้องติดตามกันต่อยาวๆกับคดีน้องชมพู่หรือเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาอายุ3ขวบที่ล่าสุดสรยุทธ์สุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้ออกมาไลฟ์สดวิเคราะห์คดีน้องชมพู่ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวซึ่งเจ้าตัวนั้นย้ำว่าเป็นการติดตามข่าวนี้ในฐานะคดีอาชญากรรมคดีหนึ่งที่สลับซับซ้อนเท่านั้นไม่ใช่การพยายามขยายความเป็นเซเลบของลุงพลแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีนักข่าวช่อง3คนหนึ่งที่ได้ลงพื้นที่ติดตามข่าวนี้ มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่มีข่าวซึ่งเธอได้ออกมาเปิดเผยกับสรยุทธ์สุทัศนจินดาว่า หลักฐานหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้คือตำรวจพบว่า ในปากของน้องชมพู่นั้นมีรอยช้ำเหมือนมีใครอุดปากเอาไว้ ตอนที่น้องหายตัวไปนั้นคาดว่าน้องอาจจะโดนเอามือปิดปากจนหมดสติไป แต่ขณะนั้นน้องชมพู่นั้นไม่ได้เสียชีวิตในทีเดียวทันทีทำให้ผู้ต้องหา เลยอาจจะตกใจจึงนำร่างของน้องไปวางไว้ ในกอไผ่ก่อนจากนั้นลุงพลจึงไปส่งพระแต่เรื่องนี้ไม่มีใครเห็น เป็นการคาดการณ์เพียงเท่านั้นอีกทั้งตอนนั้นผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจว่าน้องชมพู่เสียชีวิตไปแล้วแต่ที่จริงน้องยังมีชีวิตอยู่แต่อาการก็ร่อแร่ ไม่มีแรงเพราะก่อนหน้านี้น้องกินข้าวไข่เจียวไปแค่หนึ่งคำและกินน้ำตามไปนิดหน่อยจากนั้นผู้ต้องหาก็อุ้มน้องไปที่ภูเหล็กไฟเพื่ออำพรางศพด้วยการถอดเสื้อผ้าถอดรองเท้าเอาไปวางกระจายกระจายกัน พิรุธในเรื่องนี้คือน้องชมพู่ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้และหากพยายามถอดเองก็ต้องพันกัน แต่เสื้อผ้าที่ถูกถอดออกมานั้นและรองเท้าที่วางเอาไว้ มันดูเรียบร้อยเกินไปที่เด็ก3 ขวบนั้นจะทำได้ หลังจากที่ลุงพลบอกว่าตนไปรับส่งพระแล้วเขาก็กลับมาที่บ้าน ตอนนั้นมีข่าวว่า หลานสาวหายตัวไปจึงมีการตามหาในหมู่บ้านแต่ก็ยังไม่มีการขึ้นไปหาที่ภูเหล็กไฟเพราะน้องตัวเล็กคิดว่าไม่น่าจะเดินขึ้นไปบนนั้นได้การตามหาแบ่งเป็นฝ่ายชายฝ่ายหญิง ทว่าในกลุ่มผู้ชายที่ตามหาไม่มีใครเห็นลุงพลและ มาเห็นลุงพลอีกทีคือบริเวณทางลงภูเหล็กไฟซึ่งคนที่เห็นก็คือเจ๊บุญมาซึ่งเธอบอกว่าเห็นลุงพลในท่าทางเหม่อลอยไม่ทักทายใครเหมือนกับคนที่ไม่มีสติ จึงเกิดคำถามว่าทำไมลุงพลถึงขึ้นไปบนภูจากนั้นชาวบ้านก็หาจนมืดและประสานตามหมู่บ้านอื่นๆก็ไม่เจอคดีน้องชมพู่โกหกคนทั้งประเทศแฉพิรุธปมมือถือ2ซิมลุงพลเคยอ้างโทรบอกป้าแตนน้องชมพู่หายก่อนมัดตัวเอง จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับลุงพลหรือนายชัยพลวิภาในฐานความผิด3ข้อหา พรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจนั้นมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คือกางเกงรองเท้าและเส้นขน3เส้นซึ่งพิสูจน์ได้ว่าลุงพลพาหลานขึ้นภูเขาไปจนเสียชีวิต ใช้เวลารวบรวมหลักฐานนานเป็นปีกว่าจะสามารถปิดคดีขอศาลอนุมัติออกหมายจับได้ในครั้งนี้ และฟัน3ข้อหาได้แก่ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนด้วยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ก่อนหน้านี้หากย้อนกลับไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุใหม่ๆประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือ การสอบปากคำ ลุงพลว่า เหตุใดพยานหลายรายจึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลเอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนคนอื่นทำไมจึงรู้ก่อนใคร ซึ่งคำให้การต่อพนักงานสอบสวนท้องที่นั้น ลุงพลอ้างว่ารู้ข่าวว่าน้องชมพู่หายไปโดยภรรยาโทรศัพท์มาบอกแต่หลังจากนั้น ชุดสืบสวนสอบสวนได้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของลุงพลทำให้ได้ข้อเท็จจริงที่ว่า ลุงพล ได้ขายโทรศัพท์มือถือของตนเองไปก่อนหน้านั้นแล้วลุงพลนำซิมโทรศัพท์ของตนไปใส่ในเครื่องของป้าแต๋นซึ่งเป็นโทรศัพท์แบบ2ซิมดังนั้นลุงพลต้องใช้มือถือร่วมกันกับป้าแต๋นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ป้าแต๋นจะโทรหาลุงพลเพื่อบอกข่าวน้องชมพู่หายตัวไป